ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆเราสามารถที่จะชะลอความแก่ชราได้โดยที่ไม่ต้องเข้าคลินิกความงามหรือพึ่งหมอศัลยกรรมเลยค่ะ ในร่างกายของเรานะคะจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเทโลเมียร์ซึ่งเทโลเมียร์นะคะเป็นส่วนปลายสุดของโครโมโซม มันจะทำหน้าที่เหมือนกับป้องกันการเสื่อมสภาวะของพันธุกรรม เป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้ร่างกายของเราเสื่อมสภาพหรือแก่ลงนั่นเองค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเทโลเมียร์เปรียบเหมือนการบ่งบอกถึงอายุของเซลล์นะคะ ยิ่งเราอายุมากขึ้น เทโลเมียร์ของเราก็จะสั้นลงค่ะ ฉะนั้นถ้าเทโลเมียร์ของเราสั้นลง ก็เท่ากับว่าเราจะแก่ลงนะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เทโลเมียร์ของเรายาวขึ้นค่ะ นั่นก็คือการนั่งสมาธิค่ะ มีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่าการนั่งสมาธิทำให้เทโลเมียร์ของเรายาวขึ้น แค่คุณนั่งสมาธิวันละ สิบห้า นาทีนะคะ เทโลเมียร์ของเราที่เป็นปาท่องโก๋แบบนี้จะยาวขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เท่ากับว่าแค่คุณนั่งสมาธิก็จะทำให้คุณหน้าเด็กลงได้นั่นเองค่ะ ถ้าใครที่อยากแก่ช้าลง ลองนั่งสมาธิวันละ สิบห้า นาทีดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะหน้าเด็กลงเด็กลงทุกวันแน่นอนค่ะ